หลังอายุ70อะไรหลายอย่างเปลี่ยนไปเงียบๆไม่ใช่แค่ร่างกายหรือกิจวัตรแต่คือความรู้สึกของเวลาเราไม่รู้สึกว่ามีปีเดือนเหลือไม่สิ้นสุดให้ลองผิดไม่อยากคอยรอหรือยกตัวเองให้คนที่ไม่เห็นค่าเวลาเริ่มศักดิ์สิทธิ์ขึ้นทุกเช้าที่ลืมตาตื่นทุกลมเย็นยามบ่ายทุกถ้วยชาที่เงียบสงบทั้งหมดกลับมีค่ามากกว่าที่เคยรู้สึกแต่ว่าผู้สูงอายุจำนวนมากยังเผาเวลาไปเรื่อยไม่ใช่กับสิ่งของแต่กับผู้คนรอบตัวเรานี่เองไม่ใช่แค่คนแปลกหน้าแต่ยังรวมถึงลูกหลานญาติพี่น้องเพื่อนบ้านหรือคนที่เคยเรียกว่ามิตรพวกเขาทำต่อเนื่องด้วยความเคยชินและความเกรงใจหรือเพราะกลัวความเหงาจนลืมถามใจตัวเองยิ่งทำแบบนั้นความสุขกลับสั้นลงทุกวันนี่แหละเวลาที่ต้องขีดเส้นแล้วพูดว่าพอแล้วพอแล้วกับการปล่อยให้คนอื่นกัดกร่อนความสงบใจเริ่มตรงนี้เลยเปลี่ยนใหม่ทีละข้อให้ชัดเจนให้เวลาของเรากลับมาอยู่ในมือเราเลือกคบเลือกให้เลือกถอยอย่างมีสติและให้ความสงบของเราเป็นเรื่องไม่ต่อรองเรามาเริ่มกันทีละข้อเดี๋ยวนี้เลยข้อ1หยุดเสียเวลากับลูกที่โตแล้วแต่ไม่เห็นค่าคุณเลี้ยงดูเขามาแล้วด้วยปีเดือนที่ดีที่สุดคืนที่เฝ้าไข้วันที่เงินตึงและความอดทนยาวนานวันนี้คุณโทรหาเขาแทบไม่โทรกลับมาสนทนานิมนต์ให้มาเยี่ยมเขาบอกว่ายุ่งเกินจะมาหาหรือมาเพียงเพื่อระบายแล้วก็จากไปเงียบๆคุณนั่งนิ่งไม่แน่ใจว่าเขามองเห็นความเหนื่อยไหมนั่นไม่ใช่ความรักแต่มันคือความสะดวกของเขาหลายคนลังเลเพราะคิดว่าก็ลูกเรานี่นาแต่การอยู่ให้ไม่ได้แปลว่ายอมให้ใช้เสมอไปเป็นพ่อแม่คนละเรื่องกับการเป็นแผ่นรองเท้าลินดาอายุ73เลี้ยงหลาน5วันต่อสัปดาห์เริ่มจากความเต็มใจแต่กลายเป็นหน้าที่เฉยๆไม่มีคำขอบคุณไม่มีการ์ดวันเกิดสักใบพอเธอขอพักเขากลับไม่พอใจใส่เธออีกตอนนั้นเองที่เธอเข้าใจว่าความรักไม่ควรสูบพลังเธอวางขอบเขตใหม่เหลือแค่สัปดาห์ละ2วันแรกๆเขาต่อต้านแต่สุดท้ายทุกคนก็ปรับตัวลินดาได้ชีวิตของเธอกลับมาคืนอีกรอบคุณรักลูกได้ลึกซึ้งและยังปกป้องใจตัวเองถ้าเขามาหาเฉพาะเวลาต้องการก็ถอยได้คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อยอมเสียสละไปเรื่อยๆคุณทำมากพอแล้วถึงเวลาต้องได้รับความเคารพไม่ใช่ถูกใช้เป็นพี่เลี้ยงฟรีหรือกองทุนฉุกเฉินหรือฟองน้ำซับอารมณ์ของใครอย่างไม่มีที่สิ้นสุดถ้าเขาไม่เห็นคุณค่านั่นคือการสูญเสียของเขาคุณไม่จำเป็นพิสูจน์ความรักด้วยการทำตัวหมดแรงหายใจลึกๆแล้วถอย1ก้าวเพื่อรักษาความสงบข้อ2หยุดเสียเวลากับญาติที่โผล่มาเมื่ออยากได้ สายเลือดไม่ได้แปลว่าผูกพันเสมอไปหรอก หลายคนยังเปลืองแรงเปลืองใจและเปลืองเงิน ให้คนในตระกูลที่หายไปจนอยากขอความช่วยเหลือ บางทีเป็นลูกพี่ลูกน้องที่โทรหาเฉพาะมีปัญหา หรือพี่น้องที่หายหัวจนมีเรื่องมรดกค่อยปรากฏ แต่พอคุณโทรไปขอคุยเขากลับยุ่งจนไม่มีเวลา ผู้ใหญ่จำนวนมากถูกคาดหวังว่ายังไงก็ครอบครัว เหมือนเราติดหนี้เวลาให้กันเพราะใช้สกุลเดียวกัน แต่ความจริงคือสายเลือดไม่ใช่ก๊อกดูดพลังเรา ครอบครัวแท้จริงยืนอยู่บนความเคารพมากกว่า คือการโผล่มาเสมอไม่ใช่เฉพาะจังหวะสะดวกใจ จอร์จอายุ 78 ให้ญาติยืมทีละเล็กละน้อย เธอโทรมาทุกครั้งที่มีวิกฤตเขาก็ใจอ่อนทุกหน จนวันหนึ่งเขาต้องผ่าตัด และอยากคนพาไปหาหมอ เขาโทรหาเธอแต่ปลายสายเงียบอย่างไร้เยื่อใย ตอนนั้นเองที่เขาตาสว่างเขาไม่ใช่ครอบครัว เขาเป็นแค่ทรัพยากรทางโทรศัพท์ของอีกฝ่าย เขาหยุดรับสายนั้นไม่ใช่ด้วยโกรธแต่ด้วยชัดเจน ใจกว้างได้แต่ห้ามยอมให้ใครฉวยใช้ความใจกว้าง ถ้ามองเห็นคุณค่าเฉพาะเวลาต้องการก็ไม่คู่ควร อย่าปล่อยให้ความรู้สึกผิดหรือธรรมเนียมเก่าๆขังคุณไว้ในความสัมพันธ์ด้านเดียวไร้สมดุล เวลาที่เหลือควรใช้กับผู้คนที่ใส่ใจจริง ไม่ใช่คนที่นึกถึงคุณเมื่อมีผลประโยชน์ ให้ความเอื้อเฟื้อแต่ต้องมีขอบเขตชัดเจน ให้ด้วยสติไม่ใช่ด้วยความกลัวจะไม่ดีพอ คุณดูแลตัวเองได้โดยไม่ต้องรู้สึกผิดเลย ข้อ 3 หยุดเสียเวลากับเพื่อนบ้านชอบนินทาหรือแข่งขัน มีเพื่อนบ้านบางแบบที่คอยจ้องคอยกระซิบ ยิ้มให้ภายนอกแต่คำถามชวนตัดสินใจคุณ วันนี้เดินคนเดียวอีกแล้ว หรือฟังดูเหมือนตัดสิน พวกเขานินทาเพื่อฆ่าเวลาใครมาเยี่ยมบ้าน สวนหน้าบ้านเขียวพอไหมรถลูกจอดที่ไหน คุณยิ้มอย่างสุภาพแต่ใจกลับไม่สบาย พออายุมากขึ้นเราโหยหาความเงียบและจริงใจ แต่หลายคนยังฝืนคุยแล้วถูกดึงเข้าดราม่าเรื่อย มีคนชอบคุยอวดลูกเพื่อให้คุณรู้สึกเล็กลง หรือคอยข่มเรื่องราวให้เหนือกว่าเป็นประจำ แย่กว่านั้นคือคนที่หวานใส่ต่อหน้าเรา แต่เอาเรื่องส่วนตัวเราไปกระซิบต่อทั้งซอย แมรี่ 75 เคยนั่งคุยกับหญิงข้างบ้านประจำ แรกๆก็เป็นเพื่อนคุยพอคลายเหงาไปวันๆ แต่ไม่นานคำพูดเธอกลับถูกบิดแล้วเล่าต่อ เรื่องสุขภาพและการเงินของแมรี่หลุดออกไป แมรี่รู้สึกถูกหักหลังแต่ยังคงยิ้มและคุยต่อ เพราะไม่อยากดูเสียมารยาทหรือดื้อดึงเกินไป ท้ายที่สุดความเครียดและการฝืนยิ้มก็สะสม เธอรู้ว่ามันแลกความสงบของเธอไปเยอะแล้ว เธอจึงถอยออกมาและถนนกลับสงบขึ้นทันที ความสุภาพไม่ควรแลกกับความสบายใจของคุณ คุณไม่เป็นหนี้เวลาใครเพียงเพราะอยู่ใกล้กัน เลือกคบเลือกทักเลือกห่างอย่างรู้เท่าทัน ถ้าเพื่อนบ้านทำให้คุณเหนื่อยเครียดหรือกังวล การเว้นระยะคือสิทธิ์ของคุณบ้านคือพื้นที่ปลอดภัย เติมพื้นที่ด้วยความนิ่งไม่ใช่ความวุ่นวาย ข้อ 4 หยุดเสียเวลากับเพื่อนเก่าที่ไม่เป็นเพื่อนแล้ว ไม่ใช่มิตรภาพทุกเส้นจะเติบโตไปพร้อมกับเรา บางความสัมพันธ์ค้างอยู่ในอดีตไม่เดินไปข้างหน้า บางเส้นทางก็หักเลี้ยวไปคนละทิศอย่างเงียบๆ ยิ่งยากเมื่อเรามีความทรงจำและหมุดหมายร่วมกัน แต่ว่าช่วงหลังทุกครั้งที่คุยคุณกลับหนักใจ เขาพูดแทรกตัดสินและไม่เคยฟังคุณจริงจัง คุณอยู่ต่อเพราะความเคยชินหรือความภักดีเก่าๆ แต่มิตรภาพเริ่มกลายเป็นภาระทางอารมณ์ เอิร์ลอายุ 80 นัดเพื่อนเก่าทุกวันศุกร์เสมอ เมื่อก่อนมันคือธรรมเนียมที่ทำให้ใจอุ่น แต่ล่าสุดเพื่อนคนนั้นขมขื่นและบ่นการเมือง บ่นลูกบ่นหลานเยาะคนอื่น และไม่ถามเอิร์ลเลย ทุกครั้งเอิร์ลกลับบ้านด้วยความหมดแรงทางใจ สัปดาห์หนึ่งเขาไม่ไปเขาอ่านหนังสือที่ชอบ นั่งริมหน้าต่างดูนกอย่างสงบยาวนาน ความสันติกลับมาและเขาไม่หันหลังย้อนกลับ มิตรภาพไม่ควรรู้สึกเหมือนงานบริการอารมณ์ มันควรเบาสบายเข้าใจหัวเราะ หรือเงียบร่วมกัน ถ้าใครทำให้คุณเกรงเล็กลงหรือเหนื่อยล้า นั่นไม่ใช่มิตรภาพอีกต่อไปถึงเวลาวางลง คุณไม่ได้ทรยศอดีตเมื่อคุณปกป้องปัจจุบัน ความทรงจำยังอยู่แต่หัวใจต้องอยู่รอดก่อน ให้พื้นที่กับคนที่ฟังและมองเห็นตัวคุณจริง ไม่ใช่คนที่อยากชนะในทุกบทสนทนาเสมอ ชีวิตที่ดีต้องมีที่ว่างสำหรับความสงบ และมิตรภาพที่เติบโตไปกับเราอย่างอ่อนโยน เลือกคบคนที่ทำให้คุณเป็นตัวเองมากขึ้น ข้อ 5 หยุดพยายามเอาใจทุกคนโดยเฉพาะคนไม่เห็นค่า ผู้สูงอายุมากมายแบกแรงกดดันเงียบๆมานาน เหมือนต้องรักษาความสงบอย่าทำให้ใครลำบาก ต้องยิ้มต้องพยักหน้าต้องไปตามนัดทุกงาน เพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งและคำพูดตำหนิ แต่ความจริงคือคนที่โกรธเมื่อคุณพูดว่าไม่ ก็คือคนที่ได้ประโยชน์จากการเงียบของคุณ หลังอายุ 70 การเอาใจทุกคนเหมือนรินน้ำใส่ถังรั่ว มันไม่เต็มสักทีและคุณหมดแรงทุกค่ำคืน บางทีลูกหลานคาดหวังให้คุณพยักหน้าทุกเรื่อง บางทีพี่น้องโทรมาเพื่อกดดันให้รู้สึกผิด บางทีเพื่อนหรือชุมชนชวนไปงานที่คุณไม่ชอบ คุณก็ยังไปเพราะไม่อยากให้ใครผิดหวังใจ และเมื่อเอ่ยปากอย่างสุภาพเขากลับโทษคุณ โรเจอร์อายุ 76 ขับรถให้กลุ่มโบสถ์ทุกเสาร์ ไม่มีใครอยากทำเขาเลยทำแทนทุกสัปดาห์ เขาออกค่าน้ำมันพลาดเวลาครอบครัวและหมอนัด แต่พอเขาล้มป่วยขอให้ใครช่วยขับแทนสักหน ไม่มีใครอาสา และพอเขาหยุดไปพวกเขาหายไป วันนั้นเขาเข้าใจว่าถูกต้องการไม่เท่ากับมีค่า หยุดเอาใจทุกคนต้องใช้ความกล้าแต่คุ้มค่าเสมอ พอคุณทำได้คุณจะรู้สึกตัวเบาขึ้นชัดเจน หลับลึกขึ้นและเริ่มสนุกกับการอยู่กับตัวเอง คุณจะเห็นชัดขึ้นว่าใครเคารพตัวตนของคุณ รักคุณเพราะคุณเป็นคุณไม่ใช่สิ่งที่คุณทำ คนที่รักจริงจะเข้าใจเมื่อคุณวางขอบเขต คนที่ไม่เข้าใจแปลว่าเขารักประโยชน์จากคุณ หลังอายุ 70 ความสงบของคุณคือเรื่องไม่ต่อรอง เมื่อเห็นภาพรวมของเวลาที่รั่วไหลอย่างเงียบๆ จากความสัมพันธ์ที่ดูดพลังลูกที่ไม่สำนึกบุญคุณ ญาติที่คิดแต่เอาเพื่อนบ้านชวนดราม่าหรือแข่งกัน มิตรภาพที่โรยและแรงกดดันให้เอาใจคนทั้งโลก ถึงเวลาถามคำถามสำคัญที่สุดอะไรหล่อเลี้ยงคุณ ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นคาดหวังไม่ใช่ภาระผูกพัน แต่คือสิ่งที่หล่อเลี้ยงวิญญาณและทำให้มีชีวิต หลังอายุ 70 เวลาไม่ใช่เช็คลิสต์ที่ต้องทำให้ครบ แต่คือความรู้สึกยังมีชีวิตแม้ในเรื่องเล็กๆ อาจเป็นนั่งดูนกในสวนหลังบ้านเงียบๆ อาจเป็นหยิบงานอดิเรกเก่าขึ้นมาทีละชิ้น อาจเป็นอยู่กับหลานที่อ่อนโยนที่สุดของคุณ หรืออยู่กับตัวเองอย่างเต็มๆอย่างไม่รู้สึกผิด อาจเป็นเข้ากลุ่มที่สนใจเหมือนกันไม่ใช่แค่อายุ หรืออาจเป็นการให้ตัวเองได้พักโดยไม่รู้สึกผิด คุณไม่ได้เห็นแก่ตัวที่อยากได้ความสงบกลับมา คุณไม่ได้ผิดที่วางขอบเขตเพื่อรักษาหัวใจ คุณไม่ผิดที่เลือกเงียบแทนนินทาเลือกสุขแทนภาระ หลังอายุ 70 เวลาไม่ใช่สิ่งที่คุณติดหนี้ใคร แต่มันคือทรัพย์สมบัติที่คุณต้องปกป้องอย่างจริงจัง อย่าเสียให้คนที่ดูดพลัง และอย่าหมดแรงพิสูจน์ตัวเอง คุณพิสูจน์มาแล้วด้วยการมีชีวิตและมอบความรัก ผ่านทุกฤดูกาลของชีวิตจนถึงวันนี้อย่างสง่างาม จากวันนี้ไปมอบเวลาให้คนที่มองเห็นตัวจริงคุณ คนที่ยกคุณขึ้นคนที่สุขเมื่อได้อยู่ใกล้คุณ มอบเวลาให้ความงามเสียงหัวเราะการพักผ่อน และความเบาสบายของใจส่วนที่เหลือวางลงเถอะ คุณคู่ควรกับอิสรภาพนั้นอย่างเต็มสิทธิ์ที่สุดเสมอ